ในยุคที่มีการแข่งขันสูง การปรับตัวและพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อความสำเร็จในระยะยาวนะครับ และนี่คือ เจ็ด แนวคิดที่จะสามารถทำให้คุณปรับตัวและพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้ครับ ข้อที่หนึ่งครับ เรียนรู้และปรับตัว เปิดใจรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ พยายามเข้าใจแนวโน้มและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณและนำมาปรับใช้ครับ ข้อที่สองครับ พัฒนาทักษะใหม่ๆ การเพิ่มทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายที่หลากหลายได้มากขึ้น พยายามสร้างทักษะในด้านที่มีความต้องการสูงในตลาดครับ ข้อที่สามครับ สร้างเครือข่ายครับ การมีเครือข่ายที่ดีสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคนได้นะครับ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า และผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการพัฒนาตัวเองครับ ข้อที่สี่ครับ มุ่งเน้นผลลัพธ์ ปรับวิธีการทำงานของคุณให้มุ่งเน้นที่ผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการครับ เน้นการทำงานที่สร้างคุณค่าและผลลัพธ์ที่วัดได้ ข้อที่ห้าครับ บริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดการเวลาของคุณให้ดีขึ้น โดยจัดลำดับความสำคัญของงานที่มีผลกระทบสูง และไม่เสียเวลากับงานที่ไม่สำคัญครับ ข้อที่หกครับ รับฟังความคิดเห็นและปรับปรุงครับ การรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น และนำมาปรับปรุงการทำงานของคุณ เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมากๆครับ ข้อที่เจ็ดครับ ดูแลสุขภาพจิตและกาย ความเครียดและความเหนื่อยล้าสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน ดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ การปรับตัวและพัฒนาในลักษณะนี้จะช่วยให้คุณสามารถเผชิญกับความท้าทายในยุคการแข่งขันสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ